你送了什么？

อืม่ถออะอันนี้นะคะอ้อยนี้ปลูกไว้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ดูแลนะเป็นธรรมชาติสุดๆเลยคะ่ะปลูกครั้งเดียวแล้วก็จะกินก็มาตัดเอาเลยเ็นมีน้ําด้วยนะคะดูนะน้ำจะไหลด้วย ฝันนู้นจะเป็นไร่ของบีนะคะต่บีไม่ได้ทานปล่อย้วให้น้องเขาทา เอ็ดดามันจะเลี้ยนในชีวะให้น,นิพัทธ์นะพักก่อนเงี้ยตอนนี้เดี๋ยวนีู่ๆจับปู๋ยเจ้ตาอันนี้เป็นบอ่อที่น้องเขาเลี้ยงจิงหลีขายเดา๋ยวาดูกันนะเลี้ยงเยอะมากเลยแต่ว่าตอนนี้เขาพักเยอะเขายังได้เลี้ยงตันนี้เป็นบอเป็นลงไม้เขาเลี้ยงไม้ด้วยลงไม้ใหญ่มาก

ไปกับน,น้องน้องไปสัดจะย่ากให้กระต่ายกินนนี้น้องเขาเลี้ยงใหม่นะมอนเเขาเลี้ยงใหม่ ได้แม่บ่ไปพ่อเอาน้อง nó, พี่พี่ก็เสียเกดแม่น่ะรู้สึกตากพ่อบ่ใส่ก็ปู

chứ nó nhớ chưa? để tôi để tôi bố đâu á? mình đồ cà

น่ากินมาเลยกับขาวอร่อยน่ากินมากเลยเพื่อน่อยากอยา้าวั่มาอันนี้อนนี้ใช่ไหมไม่รอวาฝนกี่นี้ไนี้ตรงไม่เอาอน้อย่มา

นี่การมา,มาให้หนูเอาเอาถือระวังมีดนะระวันงนะระว,<ป>วังในท่าทางาม่ดีมาตัวเป็นโน

有不就挣钱弄嘛，过过没有嘛。那好，我一个人来买，你只管。